ครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยครับกับข้าวหนวดยาวในวันนี้มี ไก่นึ่งครับ แล้วก็ยำหน่อไม้ครับ ยำหน่อไม้ครับกับไก่นึ่งครับ น้ำจิ้มสามรสครับ
ข้าวเหนียวนิดหน่อยจ้ะ
น้ำจิ้มสามรสครับ
วันนี้เรากินยำหน่อไม้วันหยุดนะคะวันนี้ แต่ร้านเราไม่หยุด ร้านเราก็ยังขายตามปกติ ขอใช้มือนะคะ กินข้าวเหนียว
ไอ้ จิ้มเลยนะ <laughs> บั้นท้ายไก่สวยๆครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ
ค่ะค่ะ ทำเป็นชิ้นๆมันไม่อร่อยเขาต้องกินแบบนี้
มันไม่ได้บรรยากาศครับ ยำหน่อไม้ครับ
สวัสดีเจ้า วันนี้เจ้าหยัง มากินข้าวกับ ไก่ต้มน้ำปลาแล้วเรากลับเอาไปนึ่งหั่นกำนะเจ้า ลำขนาด กินกับข้าวสวย ออเลิฟ แล้วก็มี ยำหน่อไม้คั่ว พร้อมกับน้ำจิ้มอร่อยๆ คือน้ำจิ้มสามรสนี่เอง มีแอมข้าวนึ่งเห็นน้อยนะเจ้า มาวันนี้วันหยุด วันสวรรคตของในหลวงเจ้า เราก็บ่ได้ไปไหนเนาะ เราก็อยู่ที่บ้าน ร้านเรายังเปิดเหมือนเดิมนะเจ้า ร้านเราบ่ได้ปิด เรายังขาย ในแก๊ปในฟูดนะเจ้า
ดูดมือด้วย
ไก่ต้มน้ำปลานะเจ้า ใครได้ใครอยากสั่งนะเจ้า อร่อยมากเลย 100ตัวละ170 บาทนะเจ้า สั่งได้นะเจ้า เดี๋ยวจะให้เจ้า คนไปส่งให้ถึงตีเลยแล้ว ตัวนี้ตัวน้อย แล้วแต่ตามไส้ตามขนาด
ไก่ไหว้ไก่แก้บนนะครับ สั่งได้ครับ
ไก่ไหว้ไก่แก้บน
คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยครับ
สั่งได้นะเจ้า
นะฮะสั่งมาใต้ด้านล่าง
ไม่ ถ้าเขาอยู่ไกลสั่งไม่ได้
อ๋อเฉพาะในลำปางครับ โทษที <laughs> เฉพาะในลำปาง
อยู่ลำปางนะเจ้าสั่งได้ มาส่งได้นะเจ้า ลำขนาด มะ อร่อยมากๆยำหน่อไม้ค่ะยำหน่อไม้ ยำหน่อไม้เจ้า อุ้ย ตามตัว ไก่นึ่ง ใครยังไม่ได้กินข้าวมากินด้วยกันเจ้า มาตันอยู่นะเจ้านางกำลังกิน ยำหน่อไม้ มะ ทำ ฉีกค่ะฉีก เนาะ อร่อย อร่อยล้ำลำ อร่อยมากแซ่บ ถ้าอีกกันนะเจ้าขอกินข้าวก่อน เดี๋ยวเราปักกันทำไมเนาะ
<laughs>
อะไร
ไอเนี่ยแฟนทิ้ง แฟนบอกเลิก แล้วปั่นจักรยานมากินเหล้ามา แล้วจักรยานท่าจะเสียหรือยังไงไม่รู้ แล้วยกจักรยานแบก แล้วก็เดินข้างทางมา โดนแท็กซี่เฉียว โดนแท็กซี่เฉียว รับบาดเจ็บเขาเรียกกู้ภัยมาไม่ยอมจะไปยังไง กู้ภัยก็เลย พูดหวานประโลมปลอบ ยอมขึ้นรถมา <laughs> เขาเห็นแล้วก็เลยเปิดเพลงให้โรคซึมเหล้า <laughs> นึกว่าถ่าย MV
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อไก่นุ่มมาก กินกับยำหน่อไม้ฟินมากมากเลย ยำหน่อไม้ค่ะไม่ได้ทำอะไรยากนะคะเพราะเราไม่กินปลาร้าไปกินกะปิ เราแค่โขลกกระเทียมหอมแดงใส่พริกแล้วใส่เกลือแล้วเอาไปผัดน้ำมันแค่นั้นเองค่ะ อร่อย ช่วงนี้ฝนไม่ตกแล้วนะคะทางเหนือเริ่มอากาศเย็นนะคะตอนเช้า ตอนเช้าแล้วก็ตอนประมาณสัก ตีสองอ่ะ ตีสอง
ผมมาอยู่ลำปาง10 ปีครับอันนี้เรื่องจริงผมไม่เคยใส่เสื้อกันหนาวเลย
เริ่มอากาศเย็นแล้วนะคะตีสอง
คือแค่เย็นๆ ถ้าทางอีสาน ทั้งลมทั้งลมทั้งหมอกมันหนาวกว่าคนละอย่าง สะบั้นสั่นยกๆๆๆเลย
แต่นี่ไม่ได้ค่ะเจ้านาง3 ทุ่มเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วต้องห่มผ้าแล้วอยู่ไม่ได้แอร์มันเย็น
5 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่มผมอยู่ที่นี่นะครับผมยังอาบน้ำ อาบแบบไม่ได้ใช้ฝักไม่ได้ใช้
น้ำอุ่น
น้ำอุ่น แฟนผมหาว่าผมบ้าครับ เขาหนาวกันผมไม่หนาว
ที่นี่ของเราอ่ะเย็นมันไม่เหมือนกับอีสานเย็นนะอีสานเนี่ยเขาจะมีลม เที่ยงวันต้องอาบน้ำแล้วค่ะ ถ้างั้นอยู่ไม่ได้
เนี่ย คนลำปางครับคนเมืองหนาวอะ ไปอยู่บุรีรัมย์ สงกรานต์นะฮะสงกรานต์ร้อนๆนะครับ อาบน้ำ2 ทุ่มอาบไม่ได้ครับ หนาวมันเย็น <laughs>
อร่อยมากค่ะมากินด้วยกัน
แค่ซี่โครงครับ
สามีจะกินข้าวออเลิฟนะคะที่ลดน้ำตาลในเลือดวันนี้ เจ้านางไม่ได้กิน พอดีข้าวเหนียวมันเหลือเสียดายค่ะ เลยเอามากินกับยำหน่อไม้นะคะ อร่อยมากแซ่บ ใส่พริกเยอะๆอร่อย
ขาทั้งขาเลยครับ อันนี้เราเก็บก่อน
เนี่ยจะเสียงดังนะคะเราติดถนนนะคะ รถจะวิ่ง ตอนนี้เราอยากไปเที่ยวค่ะบ้านลุงพลนะกระแสดังมากอยากไปกราบแม่ตะเคียนเพราะเขาให้โชค ให้โชคบ่อยๆอยากได้โชคกับเขาบ้าง
ถ้ามีโอกาสก็จะไปไหว้อยู่นะ
อร่อยเนี่ยอย่างนี้เลย ไก่ตัว2 คนค่ะ ไม่มีใครช่วยกิน
เหลือแค่ตรงหน้าอกครับ
ลูกๆก็ออกไปทำงาน วันนี้ เขามีงานเนาะ
กินอย่างราชาครับอยู่อย่างหมา
กินเราไม่ต้องไปขี้เหนียวกินนะคะกินไปเถอะ ไม่ต้องไปอดมื้อกินมื้อกินของอะไรไม่รู้ เรากินอยากกินอะไรกินค่ะเนาะหาเงินแทบตายแล้วไม่กินอะไรนี่ไม่ใช่นะคะ
นึกถึงตอนไปอยู่ในโรงครับ
กินค่ะ
เราไปเคาะข้างก็ลงก๊อกก๊อกก๊อกมากินเนอร์ ตอนนี้มีชีวิตอยู่ก็กินนะครับ
กินค่ะ อยากกินอะไรกิน อยากทำอะไรทำ
อยากทำอะไรทำครับ
อยากไปกราบไปไหว้ไปทำบุญไปอะไรไปค่ะ
คนเราครับ
อย่ามัวรอเวลา
เกิดแก่เจ็บตายกันทุกคนครับไม่ว่าเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ตายเหมือนกันครับ
กินค่ะ พรุ่งนี้เราจะทำ อะไรนะ ขาหมู
ขาหมูอบหิมะ2 กิโลครับ จะไปไหว้พระราหูครับ ถ้ามีหางก็จะทำ ซุปหาง สักหน่อย
ชิ้นเดียวอิ่มเลยนะเนี่ย อิ่มแล้ว ได้ข้าว อร่อย อร่อยมาก เขาขายอันนี้เราซื้อของน้องสาวนะคะ เขาขาย ตัวเล็ก150โตขึ้นมาหน่อย170อร่อยค่ะ มันเป็นไก่อะไรนะ ไก่3สายพันธุ์ค่ะ ไม่เหนียวและอร่อยนิ่ม นี่ค่ะ เราต้มมาแล้วเราก็มานึ่งอีกทีนะคะ พอนึ่งแล้วยิ่งอร่อย
ไว้วันไหน เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆนะครับเดี๋ยวจะทำ ไก่อบหิมะ ให้ชมกันนะครับ พรุ่งนี้ขาหมู2 กิโล เดี๋ยวจะอบ10 น้ำ เพราะว่าขาหมูมันเยอะ
อร่อยค่ะ แซ่บ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเรานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ตอนนี้เราเพิ่ง เริ่มทำ YouTube ครั้งแรกนะคะ
หน้าปกก็ยัง
เรายังทำไม่เป็นกันหน้าปกนะคะ
ไม่สวยยังไม่เป็นเหมือนเขานะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ
ไม่ เห็นไหม อร่อยขออีกทีจะอิ่มละ กินตรงปีกกับขามันอร่อยค่ะเราไม่ค่อยกินหน้า